ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับทุกคน
นี่คือ Figure Eight Pools แหล่งท่องเที่ยวสุดอันตรายที่ซ่อนตัวอยู่ใน Royal National Park Australia หลายคนใฝ่ฝันจะมาสัมผัสความงามที่นี่ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม หลายครั้งที่คลื่นสูงกว่า สี่ เมตร ซัดใส่นักท่องเที่ยวแบบไม่ทันตั้งตัว มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากการถูกคลื่นซัดไปกระแทกหิน หลายคนต้องถูกช่วยเหลือโดยเฮลิคอปเตอร์ The Figure Eight Pool จะสวยงามและอันตรายมากขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ลุงจะเล่าให้ทุกคนฟังเอง สำหรับการเดินทางไป Figure Eight Pools นะคะทุกคนจาก Sydney ก็อย่างที่บอกเดินทางไป หนึ่ง ชั่วโมงถ้วน หลังจากที่เราขับรถไปถึงที่ Royal National Park เนี่ยสัญญาณมันจะหายไปเลยนะทุกคน แล้วก็ต้องขับรถตาม Google Map Google Map ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ขับรถไปประมาณแค่ สิบห้า นาทีเราก็จะถึงที่จอดรถหน้า Figure Eight Pools แล้วก็ต้องเสียเงินราวๆ สิบสอง ดอลลาร์นะสำหรับการจอดรถทั้งวัน แต่ว่าพอเราจอดรถที่นั่นเสร็จปุ๊บก็ได้เวลาการเดินทางในป่าต้องห้าม <laughs> โอ้ my god ทุกคนมันเขียนว่าสี่ชั่วสี่ชั่วโมงนะ อาจจะไปกับสี่ชั่วโมงนะ
ตลกเหรอ
ไหวไหม
ใคร ใครบอกสี่ชั่วโมง
น่าไงมิ <laughs> สี่ชั่วโมงนะหกกิโลสี่ชั่วโมง
สี่กิโล ตลก
ไหวไหม
หกกิโลสองจุดอ๋อหมายถึงเวท return
ก็นั่นแหละ ก็ return คือสี่ชั่วโมงไง ไปกลับ
ไปไหม
ไปดีกว่า
ไป
<laughs> Let's go
โอ้โห อย่างไกล
แล้วคนนี้เป็นไรต้องใส่กระเป๋าสะพาย every time เลยอะ
เป๋ากล้องครับกระเป๋ากล้อง
<laughs>
แล้วคือไปกลับจะไหลสุดไหมเนี่ย
ไหลสุดแน่นอน ตะคริวกินเท้าแน่นอน
ทางก็ทำดีเหมือนกันเนาะ
อืม
เดินได้เรื่อย
จริง ลุงกับพี่เจก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่ารู้แค่ว่า เออ หรือว่าแค่จอดรถก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปถึงความจริงไม่ใช่ทุกคน เพราะว่าต้องเดินเป็นระยะเวลากว่า สองถึงสาม ชั่วโมงนะ เพื่อที่จะไปถึง Figure Eight Pool แล้วก็เดินกลับมาอีก สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งวันที่เราไปโชคดีที่ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศเป็นใจมาก เราก็เลยเดินเข้าไป ทุกคนจะบอกว่าทางที่เดินคือดีมาก มีทั้งบันไดใช่ไหม แล้วก็มีทั้งทางที่เหมือนแบบเขาทำมาเฉพาะอ่ะ
ๆลาดยาง
คือจี แล้วก็คือออกกำลังกายได้ด้วยนะทุกคน เปลี่ยนที่ออกกำลังกาย จากเดินบนลู่ก็มาเดินตามธรรมชาติ คือดี สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขกับวิวที่สวยงาม
ขออนุญาตเดินก่อนนะจ๊ะ
ไปแล้วจ้ะ ก็ดี
โห ระหว่างทางก็มีอะไรให้ชมตลอดเนาะ
จริง คือมันดีอะ ระหว่างทางนะทุกคนไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอวิวที่สวยงามขนาดนี้ แต่คือมันคือดี ทั้งนี้เลยคือมันดีมากทุกคน เพราะว่าแอบได้ยินมาเหมือนกันว่ามันแอบน่าเบื่อนะ ระหว่างทางเดินมาแต่ว่าพอมาเองคือ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะคือมันดีกว่าที่คิด มันดีกว่าที่คีนะทุกคน พอเดินเข้าไปตอนแรกก็เออบรรยากาศมันก็โอเคเนาะแบบว่าทางเขาทำไว้ดีมากอะทุกคนเหมือนจะเป็นบันไดให้ลงไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นทางลาดให้เดินลงไปเหมือนเราเดินลงเขาอะแต่เขาทำทางเป็นทางดีๆ หลังจากนั้นเราก็จะเดินไปเจอทะเลทุกคนเป็นชายหาดเนาะหลังจากที่เราเดินลงมาจากบันได ชายหาดก็คือจะกว้างไกลสวยมากรู้สึกว่าคลื่นมันใหญ่มากเลยเนาะแล้วก็บรรยากาศคือดีมาก สุดท้ายเราก็เดินทางมาถึง Figure Eight Pools แล้วนะทุกคน บอกเลยว่ามันไม่ได้ไกลอย่างที่คิด แต่หลังจากนั้นพวกเราก็นึกว่ามันถึงแล้วแหละ แต่ความจริงมันก็ยังไม่ถึง ระหว่างที่เราจะเดินไป The Eight Pool นะทุกคนเราก็จะเจอ The Burning Palms Beach
อันนี้ก็ถือว่าเป็นครึ่งทางนะ ก่อนที่จะไปถึง The Eight Two
ใช่แล้ว
อีกประมาณกี่กิโลนะ
คือ
หนึ่งกิโลได้ไหม
อืม อีกไม่ไกลก็จะถึงแล้วทุกคน เราเดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้ว
อีกนิดเดียวเดี๋ยวจะทุกคนจะได้เจอแล้ว
ใช่ มันสวยกว่าที่คิดมาก
ไปกัน
I wanna be where the people are. I wanna see wanna see them dancing ไม่ใช่ละ <laughs> เฮ้ย มีตู่เดมี่
อุ้ย
เลอะทรายเลย ด่านต่อไปที่เราต้องเผชิญในวันนี้ก็คือค่ะด่านเดินขึ้นหินสุดหฤโหดนะทุกคน ก็กำลังจะเดินไปถึง The Eight Pool แล้วนิดเดียวแต่ไม่รู้จะล้มหัวโขกพื้นก่อนหรือเปล่า เออ
<laughs>
เฮ้ไปกัน
ไป
ไป
ไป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  ไป
Let's go
เดินไปเลย
อุ้ย
ระวังอ่ะ
ยังไงวะ
ได้ไหม
เฮ้ย แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องเดินข้ามหินไปเรื่อยๆนะทุกคนกระโดดข้ามหินจ๊อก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 ซึ่งหินที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่หินที่เดินกันง่ายๆเลยเพราะว่าเป็นหินที่มันมีรูปทรงที่ไม่เหมือนกันเลยสักก้อนนะทุกคนแล้วก็เป็นหินก้อนใหญ่ๆเนาะแต่ว่า ทางคือไปลำบากมากก็คือถ้าอายุมากกว่า สามสิบสี่สิบ อะไรเงี้ยไม่น่าจะไหวแล้วเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะ extreme มากและที่สำคัญนะทุกคนคือมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยรู้สึกว่าอันตรายมากถ้าเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา รถพยาบาลจะมารับได้ยังไงหรือว่าใครจะรู้ว่าเราเป็นอะไรเพราะว่า ติดต่อใครไม่ได้เลยนะทุกคน
พักแป๊บ มาผมขอกินน้ำด้วยได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
อันนี้ก็คือกระติกน้ำสแตนเลย์ที่พวกเราสแตนลีย์
ลี <laughs>
ที่พวกเรา Ogie Channel ขาดไม่ได้เลย นี่ครับ
กินขนาดนั้นเลยเหรอ สดชื่นไหม หลังจากที่ไม่ได้กินน้ำมานาน
น้ำในนี้หมักไว้กี่ปีแล้ว
<laughs>
ทำไมรสชาติ
มาประมาณสองสองเดือนแล้วแล้วยังไม่ได้เอาออกเลย
รสชาติมันดีใช้ได้นะเหมือนน้ำแร่เลย
น้ำแร่ น้ำแร่จากกระติก
ไปไปถึงให้ไปให้ถึงเอสพูนเถอะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับทุกคน
ใช่แล้ว
ยากลำบากมากน่องโตเลยกับไปอ่ะ อย่าลืมนวดให้ด้วยนะ
เหนือคาดไหมความสวยงาม
ค่ะครับ นี่ขอจับหน่อยน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำมหัศจรรย์
บ่อน้ำมหัศจรรย์ใกล้
หรือว่า เป็น
Sydney
แล้วได้จับแล้ว
บ่อน้ำมหัศจรรย์บ่อน้ำมหัศจรรย์ใกล้ฉัน
โอ้ ฟิงโอ้ โอ้
หลังจากการเดินทางที่หาหรือโหดสุดท้ายเราก็
ด่านหินเราผ่านมาแล้ว
เราก็ made it to Figure Eight Pools นะทุกคน บรรยากาศคือจี
ฉากข้างหลังคือฟินมาก
คือดีมาก พอเห็นครั้งแรก หลังจากเดินขึ้นมา แล้วหันหลังกลับไปดูคือแบบ โอ้ my god
เนาะฟินมากเนาะ
อืม
ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
จริง แบบ คำแนะนำก็คือ จะบอกไว้เลยว่าอย่างที่หนึ่งที่บอกไปแล้วเช็คสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมให้ดี เตรียมรองเท้าให้ดีแล้วก็อย่าลืมเอาเตรียมน้ำเตรียมขนมอะไรไปเพราะทางมันค่อนข้างที่จะไกลนะไปกลับก็สี่ห้าชั่วโมง อาจจะหิวหรือว่าอะไรได้ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ อย่าลืมชุดว่ายน้ำไปนะทุกคนเพราะว่าพวกเราไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำไปไม่ได้คิดว่าจะเล่นแต่พอถึงจุดๆนั้นที่ไปถึงแล้วลุงก็อยากจะเล่นน้ำนะก็ทำได้แค่ถอดรองเท้าแล้วก็เอาเท้าจุ่มลงไปก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะจุ่มลงไปทั้งตัว แล้วก็ อย่างสุดท้ายที่จะแนะนำเพื่อนๆก็คืออย่าไปคนเดียวนะทุกคนให้พาเพื่อนๆไปด้วย เพราะว่าถ้าไปคนเดียวนี่มันค่อนข้างที่จะอันตรายถ้าเราไม่ชำนาญทางเนาะแล้วก็อย่างที่บอกอุบัติเหตุมันสามารถเกิดได้ตลอดเวลาถ้าอย่างน้อยมีเพื่อนสักคนไปด้วยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังเราก็ยังจะพอช่วยเหลือกันได้เนาะแต่ว่าถ้าเราไปคนเดียวมันก็ ค่อนข้างที่จะ อันตรายอะก็คงไม่อยากจะอันตรายแบบนั้นเนาะก็จะบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้มันก็ก็คงจะไปนะ เพราะว่าพอไปเจอก็รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่สวยมากจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นในชีวิตอะตรง Figure Eight Pools คือมองในรูปมันอาจจะดูเฉยๆเนาะสำหรับหนูกับพี่เจก็รู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้มัน มหัศจรรย์อะมันแบบเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็บ่อมันไม่ใช่ตื้นๆนะบ่อคือลึกสามเมตรนะทุกคนอืมก็ถือเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตา แล้วก็ทางที่เดินมามันก็ไม่เคยเจอในชีวิตแบบนี้ นักกีฬาสาย extreme ที่อยากมาลองอะไรที่แบบ น่าจะสนุกอะถ้าคนที่เชี่ยวชาญทางด้านการเดินป่า หรือว่าคนที่มีความแข็งแรงอะไรเนี่ยน่าจะชอบสถานที่แห่งนี้มาก เพราะว่า มันก็มันก็ถือว่าท้าทายนะยังไงสำหรับในคลิปนี้กับพี่จีก็ ขอตัวลาไปก่อนจะรีบไปทำคลิปอื่นๆให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ก็ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ไปกระโดดลงน้ำก่อนนะ